วันนี้เรา
พี่ PW 100 bit นะครับผม
จะนำความแค้นที่เคยโดนยิงเรือถล่ม
thank you ครับ คุณ PPJ 4 bit ครับผม
ไป ลงกับทุกคนเฮ้ยปิง 50เฮ้ยเอาว่าเดี๋ยวพี่ไปแต่งเรือรอนะ
คุณพี่ซอง ได้ครับเดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์รอนะครับ
พี่
มาครับผมทุกคน เต็มตัว
เดี๋ยวผมไปหาไม้รอ
เจมไม่ยอมตุนเสบียงเหรอเจม
ยังโหลดไม่เข้าเลย
แล้วที่มันนอนอยู่บนเสาเรือคืออะไรเจม
มึงเนี่ยเรานิสัยมึงเนี่ยนะมาแบบ
<laughs> เจมเราเดี๋ยวเราจับมือกันเราจับมือกันพี่นะ
เฮ้ยจับมือกูด้วยดิ
<laughs> เราจับมือกันพี่เอกเราจับมือกัน3คน
เราจับมือกัน3 คน
4 คนก็ได้นะเอฟเนอะ
จับด้วยจับด้วย
4 คน4
มา
คน4 คน
ทำไมผมเห็นพี่ ตัวเปล่าๆ <laughs> พี่ลองไปกดเปลี่ยนใหม่ดูไหม
ไหน
จริงเหรอ
พี่เห็นผมเป็นตัวเปล่าๆป่ะ
ทำไมแต่พี่เห็นเจมแบบเป็นชุดแบบไม่เปล่านะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
เร็วเร็วรีบไปรีบไป
อย่าพึ่ง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
<laughs> เฮ้ยรอก่อน
ไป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 
มันจะปล้นมันมาปล้นเรา
เฮ้ย
โว้ย
อย่าคืออย่าไปเรือไม่นะ
เต้ฉลามฉลาม
ไม่นะ
เรือตกหมึก
โอ้ยอยู่ดีปลาก็
ไหนครับ
เอาเปล่า
มากินแบบแรงๆ
กัปตันไหน
เฮ้ยเรือจริงเรือจริงเรือจริงซ้าย
พี่เอกรอแป๊บนึง
ตรงหน้าเลยตรงหน้าเลยตรงเลยตรงเลยตรงเลย
ไหนพี่เอกเจอแต่แผ่นหลังพี่
ตรงเรือตรงหน้าเจมส์ตรงหลังเขาซ้ายอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเออว่ะเอาแล้ว
เจอ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อ๋อ
ช้าเหรอ
ตรงเลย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 
เอาเว้ย
หลังนักมวยว่ะพี่หลังเขาซ้ายว่ะ
หลังเขาซ้ายกาแล็กซี่ อะไรเนี่ย เตรียมตัวเข้าปะทะ
เจม TNT ไว้ไหน
เอาไว้ในห้องกัปตัน
ไว้ตรงมึงแล้วกัน
โอ้โห
หักขวานิดนึงระวังชนเกาะ
ระเบิดปุ๊บคือคนขับมึงไปเลยนะเว้ย
<laughs>
หมด stealth หมด stealth เรือแล้วก่อนเอาไปเรือขึ้น
เต็มพิกัด
ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนเฮ้ยเรือไม่โผล่ขึ้นมาใหม่เขายิงเรือนู้นอยู่เขายิงเรือตกหมึกอยู่
ระวังนะ ต้องระวังนะ หักขวาเต็มกำลังครับจัดไปเฮ้ยเขาขับเป็นอยู่นะดูจากการเก็บใบเรือเขาอะ
เฮ้ยรอยิงฮาปอนฮาปอน
เฮ้ยเขายิงมาหาเราเหรอเนี่ยเขา
เดี๋ยว
ฮาปอน
ยิงมาหาเราหรือเปล่า
ฮาปอน
เรายิงหาเขา
เอฟเดี๋ยวกูยิงให้เพื่อนเอฟเข้าไปเอฟเข้าไปในนี้
ไป
เฮ้ยยิงอย่างแม่น
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ถึง
แม่น แม่นแม่นแม่นมาก
reload reload reload
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
แม่นมาก ถึงไหมเอฟถึงไหมเอฟ
ขึ้นได้ขึ้นได้เดี๋ยวปลดสมอเขาให้
สวยสวยแม่นมากแม่นมาก
เดี๋ยวแล้วไอ้เรือจิ๋วนี่เอ้ยมันจะชนเรา
ไม่ชนไม่มีเรือไหนทั้งนั้นแน่
ยิงดัก
เออเอาเเอาว่ะ
ยิงโดนเสากระโดงยิงโดนเสา
เสากระโดง
ยิงดัก
กระโดง
เรือว่ะ
ปลดสมอเขาแล้วปลดสมอเขาแล้ว
ยิงดัก
สวยสวยเลย
โอ้สมอสวย
สวย เฮ้ยใครเราโดน
เผาไฟเผา
พี่เจอกันหนังโจร
โจมตี
เรือเขา
สลัด
เราโดนโจมตี
เผาเรือเขาแล้วเผาเรือเขาแล้ว
ยังไงสมอเราล่ะเดี๋ยวทำไมมันไกลจังเลยอะ
ที่ผมกำลังเลี้ยวแบบเต็มกำลังแล้วเนี่ย
เฮ้ยลงน้ำหมดเลย เฮ้ยมันมีเรือมาพี่เอก
reloading เฮ้ยเรือโผล่เรือโผล่
ต่อหน้าเลย
เรือผี
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยซ้ายขวาหน้าหลังเลยชิบหายแล้ว
เรือโผล่
Flying Dutchman
เราจะเอาเรือฝั่งไหนก่อนกัปตัน
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเราไปเอาเรือข้างหน้าก่อนเรา snowball เลยดีกว่า snowball เดี๋ยวเราขับชนเลย
ได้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  ได้เลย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 
สวยเลยสวยเลยถ้ากลับชนนี่ชอบเลย
ฮาปอนฮาปอนหน่อยเอฟฮาปอนหน่อยระวังเขาลอยมานะ
เรารถ
เราโดนดักแก๊งว่ะ
เรานี่ขึ้นหน่อยเอาไปเรือขึ้นใบหนึ่งเราจะได้ไม่เร็วมากไม่
เฮ้ยเรา
เอาไปเรือขึ้นใบหนึ่งเอาไปเรือขึ้นใบ
เลยเขา
เฮ้ยเรือเขากำลังบาดเจ็บสาหัสมากเรือเขากำลังบาดเจ็บ
หนึ่ง ใช่พี่เอกหรือว่าเราจะช่วยเขาเหมือนที่เราเคยทำพี่เอก
ไม่นั่นมันวิถีคนเก่าคนแก่ไม่เอา
ก่อน
<laughs>
หันไปเรือหันไปเรือ
เฮ้ยสายยิงมาสายยิงมา
เรือผี
โอ้ยก่อนจะช่วยเขาช่วยเราเองก่อนดีกว่าซ้าย
โอ๊ย
ไม่เป็นไร
เข้านะ
สายมาแล้ว
จัดให้จัดให้
เฮ้ยเราโดนลุม
เฮ้ยแล้วผมเต้นทำไมอ่ะพี่ผมเต้น
ยิงก่อนเลย
ทำไมก็ไม่รู
เดี๋ยวแล้วใคร
้ อยู่ดีกูก็เต้น
เอาสมอลงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ใครเอาสมอลง
ไม่มีใครเอาสมอลงมันยิงแล้วสมอลงเหรอ
น้ำมาแล้ว
เออว่ะ มันมีไอ้เมื่อกี้มันเป็นกระสุนม่วงๆแปลกๆอ่ะ
ใช่เหรอกระสุนเอาสมอลงเหรอ
กระสุนเลิกสมอ
ดีจังเลยอ่ะ
เรือคนหนีไปแล้วเหลือแต่เรือผี
ไฟไหม้
ไฟไหม้ใครทอดปลาไฟไหม้
เหลือแต่เรือผีสองลำ
ใครทอดปลาอีกแล้ววะเนี่ย
เอฟหรอ
<laughs>
เราไม้ที่หลังเราโดนกระทืบลุมกระทืบเนี่ย
เอาเราจะตามไปล่อคนไหม
เดี๋ยวแล้วไอ้เรือคนไปไหนอะเรือคนอยู่ไหนน่ะ
แล้วคนอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าหักซ้ายเอาไปเรือลงเดียว
หน้าซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้ายตามทันหรือเปล่า
ตามทันครับ
เราบาดเจ็บเราบาดเจ็บนิดหน่อยเราบาดเจ็บนิดหน่อย
ตอนนี้กระแสลมเป็นใจให้กับเรือเรามากเราน่าจะ
ได้ครับ
ตามทันในอีกไม่เกินชั่วโมง
เจ็บ
นานจังวะ
มึงขับไปไหนก่อนเนี่ยกูถาม
เต้
อือครับ
ถือว่าพี่ขอนะต่อไปเนี้ย
อ่าฮะ
มึงเลิกย่างปลาทีได้ไหม
<laughs> พี่เอกเมื่อกี้ไอเอฟมันทำ ผมไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
ฮุกเดม
เฮ้ยทำไมไฟเดี๋ยวทำไมไฟไหม้อีกแล้ววะ
แล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวใครย่างปลาวะเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวใครทอดปลา
โอ้โห
ผมเปล่าผมไม่ได้
เดี๋ยวอันนี้
เดี๋ยว
ย่างนะ
ใครทอดปลาเนี่ย
ก่อน กูบอกว่าอย่าย่างปลา อะไรวะเนี่ย
<laughs> ใครทอดปลาก่อน
ใครย่าง
โอ้โหน้ำไม่มี
มันดับไฟยังไง
ตักน้ำยังไงอ่ะ
ปวดหัวเลย
ตักน้ำไอ้นี่ไงมันจะมีไอ้ถังปั๊มน้ำอยู่ด้านซ้ายเนี่ย
เฮ้ยลาดกูหน่อยลาดกูหน่อยกูไฟไหม้
ดับผมหน่อยผมไฟไหม้ ไอคนปั๊มน้ำ
เฮ้ยมึงปรับมึงดับกูหน่อยไอเอฟกูไฟไหม้
มึงจะสงกรานต์
เออ
โดดน้ำไปโดดน้ำไป
เล่น
นี่
อ๋อ
สงกรานต์เลย
ไงไข่ย่าง
เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงเมื่อกี้ที่เราอยู่
เราตามไม่ทันแล้วเนี่ย
กูย่างปลาทิ้งไว้ไอ
หูเดี๋ยว
เดี๋ยวควันขโมง
เอฟ
ไม่ได้ย่าง
เลย
เฮ้ยไฟไหม้
เฮ้ยสละเรือสละเรือด้วยไหม
ใครมันย่างไว้เนี่ย
เดี๋ยวตกน้ำ
ปั๊มน้ำให้ปั๊มน้ำให้
พี่เอก
เดี๋ยวพี่เอกสละเรือจริงเหรอพี่เอก
สลัดลงมาตักน้ำให้ไงรอแป๊บเดี๋ยวรอนางเงือกแป๊บ
<laughs> หมอกเริ่มจางแล้วแต่หมอกทางขวาอยู่
ถือว่าพวกเขาโชคดีไปนะเนี่ยที่แบบมีหมอกมาช่วยตีที่แล้วที่เราเจอก็โชคดีไป <laughs> ได้ของเราไปหมดเลย
<laughs> โชคดีคนละแบบ
เฮ้ยนี่ไงเรือเขาซ้ายหลังเราเห็นไหม
อ้าวนั่นไงสายหลัง
ฮะ
อ้าว
เอาละครับ
เราทำไงให้เรือเขาหยุดได้อะ
เราต้องไปถอนสมองเขาอะพี่เอก
ผมไปถอนสมอให้
ผมเลี้ยวสุดเลี้ยวสุด
เฮ้ยเขาหันมาไอ้นี่ว่ะเขายิงเราได้เหมือนกัน
เฮ้ย เอาเว้ย
ยิงเตรียม
หนึ่ง
1
ไฟ
2 3
ไฟ
ไป reloading
ผมกำลังขึ้นเรือเขาผมกำลังขึ้นเรือเขา
Reloading
เขาชอบนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปซ่อมให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงซ่อมเองซ่อมเอง
เราดิบไหมเราดิบไหมเจม
เราเลี้ยวขวานะ
ดิบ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 ป่ะดิบป่ะ
ซ้ายเหรอ
ดิบมาดิบมาไม่รู้ดิบดิบเลยดิบขวาก็ได้ดิบพี่อะไรก็ได้
เอ้ยดิฟด้วยการเอาไอ้นั่นยิงไอ้นี่นี่
ผมปลดสมอเขาแล้ว
ผมสมองแล้วเหรอเฮ้ย
ยิงพื้นสมุทรอ่ะ
damage เดียวเองเขาทำ damage เรานิดเดียว
ตายผมตาย สมอ
ได้ได้
ผม
ลุยได้ลุย
ได้ได้
ถอนสมอเขาไปแล้วผมถอน
ได้ลุยได้
โอเคโอเคดิบให้ดิบให้
สมอเขาไปแล้วเขาหยุดแล้ว
เอาเร็ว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 เลย
เปียกเปียกมาเปียกมาเจมมาช่วยหน่อยเจมมาช่วยหน่อย
ไม่กูต้องคืนพวงมาลัย
โอเคมึงไปยืมใครมา
เดี๋ยวแล้วเราจะไปไงวะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเขาก็สมอขึ้นแล้วก็หนีเราทันเด็
แต่ผมฆ่าเขาไปคนหนึ่งเนี่ย
ฆ่าไปเขาก็เกิดเขาก็ไอ้นี่อยู่ดีเพราะฉะนั้นเราควรจะกำจัดเขาตั้งแต่จากเสบียง
หรือว่าไม่ตายวะ
โดยการเข้าไปกินกล้วยเขาให้หมด
เข้าไปเราตอนนี้เข้าไปแบบว่าไปแทงกินกล้วยเขาให้หมดเลย
ใช่มันคือยุทธการการกินกล้วยดอกนี้
ใช่
เขาอยู่ไหนล่ะ
คือถ้าสู้ระยะ
เ
ข้างหน้าข้างหน้า
ยาวเขาไม่มีทางสู้เราได้เลยไหมถ้าเราโซยกล้วย
ราต้องทำลายอู่ข้าวอู่น้ำเขา
โซยกล้วยหมดอ่ะ
สวย
ตอนมันถือได้แค่5 อัน
เราไม่มีแบบว่าคนแบบแม่นๆยิงหัวแตกเขาตั้งแต่แบบ
เออ
ใช้สไนอย่างเงี้ยได้ไหม
สไนเหรอ ได้นะพี่แต่ว่า
ไอคนแม่นเรามัน <laughs> เขามีธุระ
เออคุณ
คือมันไอเนี่ยเรือเขา
เออว่ะนี่เดี๋ยวผมเข้าไปในเรือเขาแล้วผมก็ไปทอดปลา เป็นไง
แบบไม่ให้รู้ตัว
ใช่
เออว่ะทอดปลาชิ้นหนึ่งที่เหลือมันก็กินให้หมด
จัดไปเอ๊ะเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไป
เอางี้ภารกิจเราส่ง
ไปไปไป
spy เข้าไป2 คนแล้วเราก็
สู้สุด
กินให้หมดกินหมดแล้วเราก็รูทไม้มาทีละห้าทีละห้า
ภารกิจตัดอู่ข้าวอู่น้ำ
ทีนี้เขาก็จะต้องหนีอย่างเดียวไม่มี ไม้ในการอุดเรืออีกต่อไป
แผนดีมากเลยว่ะจะดีกว่านี้ถ้าไม่พูดออกมา
เดี๋ยวผมเจอเป้าหมายใหม่ว่ะ
อะไร
ด้านขวาเรือมีเรืออีกลำนึง
เจอผีหรือเปล่า
ไม่ผีอันเนี้ยเรือคนนั่นแหละ
ใช่หรอทำไมมันมีไฟอ่ะ
ใช่ใช่ อันนั้นเป็นเรือ3 คนด้วยเราได้เปรียบพี่
เฮ้ยเราจะชนหินข้างหน้า
เฮ้ยเจมข้างหน้าจะชนเจมเลี้ยวซ้ายหน่อย
เจมส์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 
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เดี๋ยว
ซ้ายสุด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 
เราจะตามเรือหน้าเหรอเราไม่เอาเรือขวาเหรอ
ชิบหายแล้วซ้ายหรือขวาดีวะซ้ายหรือขวาดีวะ
เดี๋ยวหน้าก็จะถึงแล้ว
ขวาเลยทางนั้นขวาเลย
ขวาขวา
ขวาขวา
ขวาขวาขวาไป
ดัก
เอาละ
เฮ้ยเราจะไปเรือขวาเหรอเจม
มันใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่เรือคนจริงๆอันนั้นน่ะ
กัปตันกัปตันเอาเรือลำไหนกัปตันสั่งหน่อยกัปตันสั่งหน่อย
หักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อย
ตายแล้วตายแล้ว
พี่ตันสองกล้องเลย
มันเรือสามปะวะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรนะพี่
เรือสาม
เรือ 3คนเราได้เปรียบ
สามหรือสอง สามหรือสี่
3 คน
เราชอบแพ้เรือสามนะเนี่ย
พี่เชื่อมือผมเดี๋ยวผม sniper elite
เอาไปเลยตรงลุย
เดี๋ยวช่วยปรับใบเรือหน่อย
เดี๋ยวผมเอา snipe มายิงให้
ได้เจมเอาน้องเต่านี่ไปข้างล่างก็ได้นะ
อุ้ย เรือเขาไม่มี skin เลยอันนี้นอนอันนี้นอน
นอนเหรอ
เอาละ
นอนเรือไม่มี skin
อ้าวเราต้องทืบนอน
ซ้ายหน่อยซ้ายดักหน้าเออ
หักซ้ายหักซ้ายหักซ้าย
จากประสบการณ์เดินเรือกว่า4
สวย
ปีนะผมบอกเลยพวกเรือน้อยๆเนี่ยเขาทำ quest มาอย่างหนาแน่น
พี่เอก พี่เอกพี่ยิงผมหน่อย
ไปลุย
เฮ้ยเขายิงเราแล้ว
เขา เปิดว่ะเขาเปิด
เอาแล้วเจต
ยังไงเต้ยัง
นานี้
พี่ยิงผมหน่อยพี่ยิงผมหน่อย
ไง
หักเรือหักเรือหักเรือ
ขึ้นเลย เต้ขึ้นหรือยัง
ผมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยยาฮู เฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมลงมาเจอคาเคนพี่เอก
เดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
คาเค้นไหนว่ามีเหรอ
ทำไมน้ำดำพี่ไง
มาแล้ว เฮ้ยอ๋อ
เขาเอาเฮ้ยเรือเขาโดนคาเค้น
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราชน
เดี๋ยว
กูก็โดน
เกาะเราชน
ไอ้เรือเราโดนเกาะกันหรอ
โดนขาแค่เฉย เดี๋ยวไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
เรือเราชนเกาะ
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
โอ้ ย
อะไรวะเนี่ย
เรือเขาโดนคาเคน
เฮ้ยรีบไปรีบไปรีบไปเรือเขาโดนคาเคน
ไอ้ เรือ เราโดนเกาะกันโหลกกระทืบแล้ว
เดี๋ยวก่อน
นี่ไม่ใช่เกาะกะโหลกนี่มันเกาะปกติ เขากำลังโดนคาเคนทืบ
มาแล้วมาแล้วผมเอาระเบิดมาแล้ว
เราต้องรีบไปเราต้องรีบไป
เร็ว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 กดคันเร่งตรงไหนวะ
ต้องรีบไปสมอมันอยู่เนี่ย
เอา สมอ มาช่วยเอาสมอขึ้นหน่อย
ใครปลดสมอวะเนี่ย
เฮ้ยเรือเขาจะล่มแล้วมัน
เฮ้ยมาช่วยเอาสมอก่อนไอ้เจมจะส่องอยู่นั่นน่ะเออรีบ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 
เราบวกคาเคนไหมเราได้ของดีนะ
บุกน้องก่อนมาทืบน้องก่อน เอาน้องก่อน
เราสวมรอยน้องแล้วก็เราสวมรอยคาเคนต่อ
ถ้าเรากำลังบวกคาเคนอยู่แล้วเรือลำแรกจะมาทืบเราปะวะ
เราบวกแล้วเราบวกหมด
แล้วเราโดนแก๊งเป็นทอดๆ ไอ้เนี่ยเราคนเปิดไอ้พวกจังหวะสองมันก็จะได้ไป
เราแบบว่าเอาวนรอบๆนะคือไม่เข้าไปในวงกาเค้นนะ
เดี๋ยวเขาจะออกจากวงดงคาเคนแต่เรากำลังจะเข้าไป
ไม่มันคาเค้นของเขาเราไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวก็แย่แล้ว
เฮ้ยถ้าเราขวางอย่างนี้คือเราเข้านะเนี่ยเราต้องสาย
แต่คาเคนไม่ได้ดูดเรา ตื่น
ดูดไม่ใช่เหรอถ้าเราไปอ่ะ
เอ้ยกูโดนดูดมาหลายรอบแล้วกูรู้แล้ว
เฮ้ยเรือมันนิ่งจัดอะตอนเนี้ย
เรือเราด้วยนะ
เรือเราเนี่ย
เราหันไปเรือก่อนเราหันไปเรือให้มันตรง
ได้เจมส์เราซ้ายหน่อย
เฮ้ย ทำไมเหมือนเรือเราหยุดเลยวะ
เขาพูดด้วยพี่เอก
นั่นสิ
เสียงคาเค้นหรือเปล่า
เขาพูดภาษาจีน
เขาบอกเชี่ยเชี่ยบาตาชีอ่ะ
อะไรนะฮัลโหล
เดี๋ยวคาเค้น
เฮ้ย
เดี๋ยว
เราโดนแทนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราโดนคาเค้นแทน
ป้าเอ้ย
ไหนบอกไม่โดน คุณเรือหน่อย
ยิง
เขามาหาเราเขาจะทืบเรา เฮ้ยคาเคนลัดเฮ้ยนี่แน่
ไปนะ
อย่าลัดเรือ
ไม่เราโดนอะไรวะเราโดน
ใช่คนเล่น
พี่เราโดนลัดอยู่เราโดนลัดอยู่หนูเลอะเลย
ข้างล่าง
ฟันเอาไอ้ที่มันรัดเรือแล้วก่อน
สวย เอ้ยฟันอยู่
แย่แล้ว
ฟันอยู่เจมส์ช่วยด้วย
ไม่ได้ว่ะเหมือน
เจมส์กูโดนดูด
damage มันไม่เข้าอ่ะถ้าฟันอ่ะ
จริงเหรอ
ต้องยิงอย่างเดียวเข้า
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
กูโดนอะไรอ่ะ
หนวด
หนวดดูด
เดี๋ยวมันรัดสองที่เลยอ่ะ
เราโดนงาม
shotgun ยิง
เออ shotgun ดีกว่า
เออ
ยิงอยู่
shotgun แรงกว่าจะไป
ทำไมกระเด็น
แย่แล้วแย่แล้ว
ยังอยู่อีกเลย โอ้ยโอ้ยเหมือนไททันเตอร์เลยอ่ะหนัง
กูโดนอะไร
อ่ะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วหนึ่งอัน
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
พิษเหลืออะไรอย่าง
โดนลัดโดนลัด
แต่แล้วเรือนู้นน่ะ ไปแล้ว
เอาเรือแล้วก่อน
เราต้องเอาแคนนอนยิงเขาอ่ะ
เฮ้ย เรือสะอาดมากตอนนี้เรือสะอาดลุยเลยลุยเลย
บวกเลยอ่ะ ต้องฆ่าเขาเพื่อเราจะเอาสมบัติ
จับไป
ไปแล้วนึง
ไปแล้ว ไม่เอาอย่าดูดอย่าดูดผม
<laughs> เรือเขาเล็ก
อย่าดูดผม
เห็นแล้วพี่เอก เขาตามพี่เอก
หนีไปหน่อย
ตรวจเรือ
เขาดูดแถวน่ะ
เอาอีกแล้ว
ลัดอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกำลังเล็งเลยรอบนี้กลายเป็นฉัน ช่วยด้วยครับ ปล่อยลงไป
กูโดนน้ำอะไรเนี่ยมันน้ำอะไรมันเลอะหน้าเนี่ย
ช่วยด้วย
น้ำหมึกน้ำหมึก
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
สู้เขาสู้เขา
ดำมาก
โอ้ย
เอ้ยโดนกดน้ำ นางเงือกอยู่ไหนเฮ้ยเขาไม่มีนางเงือกหรอตรงคาเค้นน่ะ
Help
ไอเจมก็โดนนี่หว่าไอเอฟก็โดน
ฟันอยู่ฟันอยู่
อะไรวะเนี่ย
พี่เอกเหลือพี่เอกคนเดียวในเรือ
เฮ้ยช่วยหน่อย
เหลือพี่เอกคนเดียวในเรือ
ถามจริง
พี่เอกเหลือพี่เอกคนเดียวในเรือ
ไม่นะ
ไอเต้อู้
กูอยู่ในน้ำพี่เอกเหลือพี่เอกคนเดียวในเรือ
กูทำทุกอย่างแล้ว
พี่เอก
พี่เอกผมกำลังไป
เหลือพี่คนเดียวพี่ต้อง
ตาย
carry พี่ต้อง carry นะ
ได้เลยได้เลยจัดไปบ้านใหญ่ได้เลย
สวยผมมาถึงพี่แล้ว
กูทำทุกอย่างแล้วโว้ย
ผมมาถึงพี่แล้ว
สู้กัปตันผมกำลังตามไป
ก็มาดิครับไอ
ยิง
ยิงเรายิงอัดขาขึ้น
เรือเราต้องไม่จม
ยิง
เรือเราต้องไม่จม
ยิง
พี่เราเอาใบเรือขึ้นแล้วเราก็เอาสมอขึ้นเรือเราจะหมุนไปเรื่อยๆเราจะยิงได้รอบ
ยิ ง
แล้ว
ทิศ
นี่แน่
แต่แล้วแต่แต่แล้วแต่แล้ว
แตกหนึ่ง
อย่าตีเรือกู
นี่แน่ โอ้ย
เฮ้ย แย่แล้ว
เรือรั่วหรือเปล่า
เรือไม่เรือ
ผมไปดูข้างล่างให้ ผมยิงให้
ไอตัวหน้ามันเถื่อนจัง ตัวหน้ามันเถื่อนตัวหน้ามันเถื่อน
โอ้ย
ดูดเจมไปหน่อยดูดเจมไปเลย
เอาจริงนะ ถ้าเราไม่มีพี่เอกนะคือ
ยิงเลยยิง ยิงเลยยิงเลย
<laughs> เรือเราล่มไปนานแล้วนะ
ยิงเลย
ไม่มีใครอุดเรือเลย
แม่งเอ้ย
ทำไมเราติดนานกว่าคนเมื่อกี้อีกวะ อย่าดูนะ
สวยสวยเออ
อุ้ยอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหโคตรซ้ำกำซัด
พี่เอก
อะไรของมันวะน้า
พี่เอกช่วยด้วย
กูช่วยใครไม่ได้แล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
มีเรือผีมาด้วย โดนทุกอย่างเลย
ไอ้มันจะดูดกูแล้วหนีลงใต้เรือปั๊บ
เจฟช่วยด้วย
ใครเขาไฟไหม้วิ่งไปข้างล่างเขาน่ะ
โอ้ยมันจับกูกดน้ำ
ก็ไฟไหม้
อย่ากดน้ำ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย โดนอะไรอ่ะ
กลับไปบนเรือก่อน
ให้มันยิงเหรอวะ
เราโดนทุกอย่างเราโดนเรือผียิงเราโดนเรือผียิง
นั่นสิ แย่แล้ว
เดี๋ยวอะไรขนาด
เราโดนเรือผียิง
ซ่อมเรืออยู่ซ่อมเรืออยู่กัปตันครับตอนนี้ไม้เหลือ4ไม้สุดท้ายแล้วครับ
เดี๋ยวไปหาไม้มาให้เดี๋ยวแป๊บ
กัปตันครับ
นึงหาไม้อยู่แป๊บนึงมีไม้
ไม้อยู่เรือเล็กไม้อยู่เรือเล็ก
ไม้เรากำลังจะหมดแล้วครับกัปตัน
แป๊บนึงเรือหายไปไหนวะเนี่ยเรือเล็กอะ
เรือ เรือแรกหาย
แย่แล้ว
พี่เอาเรือเล็กไปขายเหรอ
ไปเอาเรือ
ยิงอยู่
เต้ F ก็ได้
พี่เอก
F ยิง
ยิงยิงยิง
พี่ไป
ได้
ยิงพี่ไปเรือนู้นหน่อยยิงพี่ไปเรือนู้นสวย
มีเรือไหนอ๋อไป
โอ้
เรือผีมันคือเรือผีไอ้
ขโมยใช่ไหม
ขโมย
เอาว่ะ
เจมส์
สวยสวยเลยสวยเลย
เรือ ขโมยโหไว้ก่อน
สวย
ตามไม่ทันเว้ย
โอ้ยคาเค้นมา
กัปตันครับตอนนี้ไม้เราหมดแล้วครับหมดสต็อกเลยครับตอนนี้
โลกแค่รัด
แย่แล้วตามเรือไม่ทัน
โลกแค่รัด จะโดนงูรัด
ไม่นะ
นี่วิดน้ำหน่อยตอนนี้มีทางเดียววิดน้ำสู้
จะโดนงูรัด
ช่วยวิทน้ำก่อนอย่าเพิ่งยิงวิทน้ำก่อน
โอเค
วิดน้ำ
โอเค กูตายเจมส์ช่วยด้วยหลังตรงหน้ามิดน้ำ
กัปตันครับตอนนี้ใต้เรือมี3รูวิดน้ำไม่ทันครับ
กำลังไปช่วย
แล้วเราเอาสมอลงทำไมวะเนี่ยโอ้ย
นั่นน่ะสิครับ
สู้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 
วิทน้ำอยู่แป๊บนึง
เลิกจับเรือได้แล้ว
ต้องไปเรือลำนู้นว่ะ
ผมว่าตอนนี้เราควรเอาเรือเล็กลงครับแล้วขนของขึ้น
เรือเล็กมันไม่มีแล้วเรือเล็กไปไหนไม่รู้
เราจะสละเรือเหรอ
ผมว่าอับปางครับชัวร์
ยัง
ขึ้นชั้นสอง
เดี๋ยว
ได้
หายไปเลย
เดี๋ยว น้ำชั้นสองแล้วไม่
ไม่นะ
ไม่นะ
วิทย์เร็ว
กัปตันออกไปนะครับเจอกันครับ
วิจู
ไม่นะ
วิจู
วิทย์อยู่วิทย์อยู่
วิจู
มันจมไปแล้ว
ไม่นะ
ไม่
ลาก่อน
เราลงไปขึ้นเรือผีขึ้นเรือผีกัน
เรือผีเรือผีเร็วเรือผี
ไม่นะ กำลังไป
เรือผีคือทางรอด
พี่เอกโดนดูดพี่เอกโดนดูด
โดนดูดไม่นะอย่าเพิ่งดูดเราเลย
พี่เอกโดน พี่เอกรอด้วย
ก็มาดิครับ
ผีเรือผี
เปลี่ยนเป้าหมายเอาดิ
เออ
เปลี่ยนเป้าหมาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชุบหน่อย
ก็มาดิครับ
พี่ช่วยผมด้วยผมเจ็บในเรือผี
ก็มาดิครับ
ผมโดนดูด
ผมล้มแล้วพี่เอกช่วยด้ว่
ไม
ย เจมส์ช่วยด้ว
แป๊บนึง
ย
ช่วยอะไรโอ้โห
ขึ้นมา
กระโหลกเป็นล้านเลยเนี่ย
พี่เอกช่วยน้องด้วย
ก่อน
เรือเอา
เรือผีจม
เรือเอา
เอา
เดี๋ยวเรือไปไหน
มันดับเรือมันดำน้ำ
ผมตาย
สู้คาเค้นต่อ
เอางี้เรา
เปียก
ตั้งสติตอนนี้ตั้งสติก่อนเราไปนี่ก่อน
เปียกรอดหรือเปล่า ผมจมน้ำตายอยู่ข้างๆพี่
ไม่นะ
<laughs> พี่ยังอยู่อีกเหรอ
ไป
ยังอยู่อีก
นางเงือกเดี๋ยวไปชุบ
ชุบอยู่ ขึ้นมาก่อน
พี่ยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่ดิวะ
มีไปฟันคาเค้นกัน
เรือเราไม่มีมึงยังจะไปคาเค้นอีกเหรอ
ไม่นะ
ไปนางเงือกไปนางเงือก
ของเต็มเลย วันนี้ของเต็มเลยน้ำนางเงือก
เราดูแผนที่หน่อยว่าที่นี่ที่ไหนเราน่าจะดูแผนที่ไว้อะ
ของเพียบเลยของเพียบเลยเก็บของไปคนละอันเฮ้ยมันมีห่อกระสุนนี่หว่าสู้
เสียดายกรงหมูอ่ะ
ถือ
ถ้าเรา
ได้อย่างเงี้ยสู้ได้
ของไปเงือกไม่ได้
สู้ได้สู้ได้เรามีห่อกระสุน
ถือของไปเงือกไม่ได้เราถือของไปเงือกไม่ได้
เราสู้เหรอเราเลยสู้คาเคนเหรอ
ได้
ยังไงครับยังไงครับ
จัดไป
ยัง
เราสู้
ผมยิงมาแล้วโดดแล้ว
ไงอะครับ
เราต้องสู้
นัดหนึ่ง
ยังมีกระสุนเหรอ
มีกล่องกระสุนอยู่
นี่ไงลังกระสุนอยู่นี่
ใช่เหรอไหนรังกระสุนนะ
นี่ไงลอยน้ำอยู่นี่ไงตรงพี่เอกอะ
โคตรเจ๋งเลย
เฮ้ยดิ้นดิ้นดิ้น
มีดิ้นมีดิ้นบอกเลยมีดิ้น
ฮ่าฮ่า ไม่ขนามือฉันหรอก
หนวดนี้หนวดนี้ช่วยกันทำ damage
ผมเอาจริงๆนะผมอยากรู้แผนการในอนาคตมากเลยคือถ้าเราชนะพวกนี้ได้แล้วเราเอาของไปขายยังไง
สวยสวยอีกหนวดเดียวอีกหนวดเดียวอีกหนวดเดียว
เราเอาของไว้ขึ้นบกแล้วก็เราก็เอาเรือใหม่มาแล้ว
ไอ้หนวดเขาหายไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอเค
เฮ้ยเรา win มะเนี่ยเรา win มะเนี่ย
เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ย
มันไปแล้ว
เฮ้ยเอาโพสอยู่ไม่ไกลเอา
เฮ้ยเราชนะเย้
โพสไม่ไกล พี่
เราชนะเราชนะเราชนะ
ที่ของไม่ drop เลย
เฮ้ยของจริงว่ะ
เฮ้ยเราเป็นโคตรเก่งเลยว่ะพี่เอก
ชนะเฉย
เชี่ย
เฮ้ย
ว่ะล่อสี่ว่ะ
เฮ้ยเนี่ยแล้วเรา
ของเรา ยังอยู่
ว่ายไปขายกันที่เอาโพส
ไม่คือเราไปเอาเราไปเรือมาก็ได้นะเราไปเอาสักคนหนึ่งไปขับเรือมาแต่เราอยู่ไหนวะตอนเนี้ย
ไม่
ใช่นั่นแหละเราอยู่ที่ไหน
มันอยู่แป๊บเดียวมันจะจมไปหมดเลยนะ
จริงเหรอ
งั้นถือไว้คนละอันก่อนไหม
เอา เท่าที่จำเป็นเท่าที่จำเป็น
ถือไปคนละอันก่อน
หลังเข้าพี่เอกหลังเข้าพี่เอก
อะไรเหรอเดี๋ยว
พี่เราเริ่มใหม่กันเลยนะ
ไม่นะ
หลังเข้าฉลามสองตัวแล้วเนี่ย
เราจะไม่ ยอมแพ้เอฟ
ไม่เราใหม่สิเรา warp ไปเอาเรือใหม่กันนะ
เฮ้ยพี่มีทางเลือกให้ว่ะ
ยังไง
หันไปทาง SW เห็นเรือลำข้างหน้าปะ
เห็น
นั่นแหละเป้าหมายของเรา
เฮ้ย พี่เอาของ
อุ้ย
ไหนนะ
ไปด้วยไหม
SW
เอาเราถือของมาด้วย
ของไม่ต้องก็ได้เราไปเอาของเขาก็ได้
ติดไม้ติดมือสักอัน
คือเรา มันจะ
ไอเต้มอไซค์อยู่ข้างหลังอะเต้
ของมันจะสโลว์เราดาวอ่ะ
มอไซค์เช่าไอ้เหี้ยมีหลายคันเนี่ยพี่เอกโดนมอไซค์
พี่มอไซค์ได้ปะ
พี่เอกโดนมอไซค์ทืบ
เดี๋ยวชุบไปชุบก่อน
กูก็โดน
ชุบก่อน ฉลาม
ยิงให้ยิงให้ยิงให้
ไหน
เฮ้ยช่วยด้วย
สวยตายแล้วไป
เฮ้ยเดี๋ยวอย่า
เอาเนื้อมากินได้เนื้อมากินได้เนื้อฉลาม
ชุบหน่อยชุบหน่อยจะไปเกิด
ขอเนื้ออันนึง
โคตรประทับ
เฮ้ยมีคนตายมี
ไอ
ที่
คนตายเดี๋ยวก่อน
เอฟช่วยเอฟก่อนช่วย่เอฟก่อน
ไม ไปแล้ว
ไม่ทันเฮ้ยนี่เรือข้างหน้าเรือข้างหน้าเรือข้างหน้า
ไม่ พี่เอกช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยไอ้เจ๊มัวแต่ขำไม่ช่วยกูเลย ชิต
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ย
เดี๋ยวเราตามเรือเขาไม่ทันแล้วอ่ะ
ไอ้เจม ไม่นะเจมมึงมีของกินด้วยเหรอ
พี่ ตะโกนเรียกเขาหน่อยดิบอกช่วยด้วย
Help me พี่เอกหลังเข้าพี่เอกหลังเข้าโดนแกงพี่โดนแกง
ยังไม่ทันสุดเสียงเลยหมาเลย ไม่เป็นไรเว้ยเรา เริ่มใหม่ได้เสมอ
เรานี่แม่งฉลามบกสู้ชีวิต
เรา
ฉลามบก
อย่างน้อยเราภูมิใจได้เลยว่าเราสู้คาเค้นมือเปล่ามาแล้วโดยที่ไม่มีเรือ
ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมคอนเทนต์ต่อไป ขอบคุณมากฮะ